สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Patcharapa Channel นะคะ วันนี้เราจะไปโดนคุณหมอจิ้มกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มแรกเนาะ วันนี้มีคนไปเป็นเพื่อนด้วยก็คือคุณแม่นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่ เซ็นทรัลฮอลล์ชั้น 4 นะคะ เมื่อคืนก็ได้นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่าแล้ว ทานข้าวแล้วก็กินน้ำไปเยอะพอสมควร ไงเดี๋ยวว้าไปที่เซ็นทรัลได้เลยค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็ถึงที่เซ็นทรัล ลานจอดรถชั้น 3 แล้วนะคะ ถ้าคนที่จะมาฉีดวัคซีนให้จอดรถที่ชั้น 3 หรือว่าชั้น 3 ครึ่งเนาะ เพราะว่าจะเป็น ลานจอดรถที่สำหรับฉีดวัคซีนโดยเฉพาะนะคะ ก็อย่าลืมจำ ตรงจอดรถของเราด้วยเนาะ แล้วไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกค่ะ วันนี้ได้คิวที่ 455 นะคะ แม่ก็ 456 คิวค่อนข้างยาว บางคนมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า พอได้บัตรคิวแล้วก็ต่อคิวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คสิทธิ์ก่อนว่าเราได้จอง ที่มหาราชหรือเปล่า ถ้าจองแล้วก็เดี๋ยวจะมีความวัดความดันอะไรต่อไปเนาะ ตอนนี้ยังรอคิวอยู่เลยนะคะ ก็ค่อนข้างยาวเนาะ ทางแถวน่าจะไปฝั่งอีกคนอีกฝั่งหนึ่ง ยังไงก็จอดรถที่ชั้น 3 หรือว่าชั้น 3 ครึ่ง แล้วก็เดินเข้ามามันจะมีป้ายฉีดวัคซีนอยู่ค่ะ แล้วก็ รับบัตรคิว ต่อแถวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการ เช็คว่าใครได้ลงทะเบียนไว้แล้วบ้าง ถ้าใครลงทะเบียนไว้แล้วก็แคปหน้าจอเลยเพื่อความสะดวกใจของเจ้าหน้าที่นะคะ นี้ก็รอฉีดนะคะ ก็ได้บัตรคิวแล้ว แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่อยๆบอกตามทาง มีการถ่ายโดรนอยู่ข้างบนด้วย จุดนี้ก็จะเป็นจุดตรวจ น่าจะยื่นแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็อยู่ข้างในแล้ว โสดค่ะ ตอนนี้ก็อะไรนะอ๋อถนัดข้างไหนข้างถนัดขวาค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงจุดฉีดแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปละเพื่อลง ไม่ต้องตื่นเต้น นี่ก็กำลังไปฉีดนะคะ ได้ค่ะไม่เป็นไร หมอมือเบามาก ตอนนี้ก็กำลังฉีดวัคซีนนะคะ ฉีดเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะมือเบามาก หลังจากจุดนี้เราต้องไปที่ไหนต่อคะ ไป30 นาทีค่ะ 30 นาทีค่ะ เบื้องต้นนะคะก็คือ หลังจากเข้ามาตามจุดก็จะต้องไปรอบัตรคิวก่อน หลังจากที่รอบัตรคิวเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีการเช็คสิทธิ์เพราะว่าเราได้ลงในระบบแล้วเนาะหลังจากที่ลงในระบบแล้วถ้าเช็คสิทธิ์แล้วก็จะปั๊มตาสีแดงไว้ เราก็ไปเข้าคิวในการตรวจวัดความดันส่วนสูงน้ำหนักนะคะ หลังจากนั้นแล้วเขาจะให้เอกสารมากรอกข้อมูล แล้วก็ต่อคิวตรวจซักประวัติ แล้วก็ได้ฉีดเลย ซึ่งระยะเวลาในการ ฉีดไม่นานเลยค่ะ ไม่เกิน 10 นาที แต่ว่า ช่วงที่ต่อคิว แล้วก็ช่วงที่ รอวัดความดันจะค่อนข้างนานหน่อย แนะนำให้มาช่วงเช้าก็ได้ค่ะสำหรับคนที่จะสะดวกเนาะแล้วหลังจากที่ฉีดแล้วก็สังเกตอาการประมาณ 30 นาทีเบื้องต้นเราก็จะได้ ใบนัด ในการตรวจครั้งที่2แล้วก็มีตัวเอกสาร อันนี้เดี๋ยวพอครบ 30 นาทีในการตรวจแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาใบนี้ไปส่งทางออกแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ นี่ผ่านมาประมาณ 5 นาทีก็ยังรู้สึกปกติเหมือนกับฉีดวัคซีนทั่วไปนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆก่อนกันมาฉีดก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ